พลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความคืบหน้านางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมนักแสดงสาวชื่อดังพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอย่างมีเงื่อนงำผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ดำเนินการโดยดนัยเอกมหาสวัสดิ์และอมรรัตน์มหิทธิรุก ว่าจากการสอบปากคำทั้ง 5 คนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุพบว่ามีบางอย่างที่ไม่ตรงกันซึ่งจะบอกว่าการให้ข้อมูลที่ไม่เหมือนกันเป็นการโกหกได้หรือไม่ก็ได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องดื่มสุรา มีการดื่มสุราจริงทั้ง 6 คน และมีคนยอมรับว่าอัพยาเสพติดบนเรือแต่ประเด็นอัพยา ยังต้องรอผลการยืนยันจากผลตรวจพิสูจน์ร่างกายและวัตถุพยานจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานว่ามีสารเสพติดดังกล่าวจริงหรือไม่โดยพยานหลักฐานเท่าที่รวบรวมได้นั้นมุ่งไปทิศทางอุบัติเหตุซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่ต้องมีคนรับผิดชอบในทางกฎหมายดังนั้นใครที่ขับเรือณนาทีที่แตงโมหงายหลังตกน้ำก็ต้องรับผิดชอบซึ่งโรเบิร์ตกับปอสลับกันขับ ส่วนที่ถามว่าสุดท้ายจะรวบรวมเหลือแค่โรเบิร์ตหรือปอคนเดียวหรือไม่นั้นยืนยันว่าไม่เหลือคนเดียวอย่างแน่นอนยังไงก็ต้องทั้งสองคนเพราะตอนนี้ศาลได้อนุมัติหมายจับทั้งสองคนแล้ว พลตำรวจตรีอุดรเปิดเผยอีกว่าส่วนที่ถามถึงประเด็นรับงานเอ็นนั้นยืนยันด้วยศักดิ์ศรีว่าจากการสอบทั้งหมดทั้งวัตถุพยานทางเทคนิคและเทคโนโลยีต่างๆไม่มี wording เหล่านี้และเมื่อถามว่าเมื่อวันซืนที่เรียกคนบนเรือมาสอบซ้ำ 7-9 ชั่วโมงปรากฏมีข้อมูลรั่วหลายคนใช่หรือไม่พลตำรวจตรีอุดรตอบกลับว่ามีข้อมูลรั่วแต่ตอนนี้สามารถปิดแฟ้มคดีได้เกิน 70-80% แล้วนอกจากนี้กรณีที่หลังเกิดเหตุไฮโซปอได้โทรศัพท์ไปปรึกษาขอความช่วยเหลือจากนักการเมืองผอพึ่งและชอช้างตามที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชื่อดังออกมาเปิดเผยข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนั้นพลตำรวจตรีอุดรยอมรับว่าได้ตรวจสอบมือถือของทั้ง 5 คนและพบว่าไฮโซปอได้โทรศัพท์หาใครบางคนจริงแต่ไม่ยอมเอ่ยนามว่าใช่ผอพึ่งและชอช้างหรือไม่